<laughs> มาเที่ยวงานสงกรานต์ปีใหม่ปี 2010 ที่บ้านเบิร์ดฮอลล์ นี่แม่หันหน้ามาหน่อยแม่ แม่ก็
ก็ถ่ายรูปกับแม่หน่อย
เฮ้ย how are you แม่ก็ เอาแม่สลับมาถ่ายพ่อหน่อย เดี๋ยวถ่ายพ่อนะมา
มาถ่ายกับน้องด้วยเนี่ย นี่มาเที่ยวสงกรานต์นะพาย บ๊ายบายพ่อพาลูกไปลงคอมพิวเตอร์ให้
ทำไมว่านั่งลง
พ่อเอากล้องไปลงหน้าน้องแมงโก้ไม่ค่อยเห็นเลยมืดจังเลย เอาไปลงในคอมพิวเตอร์ให้ดูในคอมพิวเตอร์นะ
พอละมาเดี๋ยวพ่อถ่าย ตัด
พามาเที่ยวสงกรานต์ พ่อไปหา
ไปเดินไปแม่เดิน เดินไปในงานสงกรานต์นะลูกเนาะ เดินมาในงานสงกรานต์นะลูก คนเยอะแยะเลย
สวย ลองเลย
สวัสดีครับสวัสดี
มาสักพักแล้ว
เข้ากล้องหน่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มานานแล้วยัง
มาสักพักเนี่ยแหละ ตัวไปก่อน นอนโอ้ยหน้ามืดเลย
มาถึงนี่ต้องอัดวิดีโอไว้ก่อน เพราะว่า เดี๋ยวไปดูในคอม
เจอจามอน
ไม่ลูก
นู่นจามอนเขายืนอยู่นั่น
ไหน
แดดร้อนมาก
จะมอนทำอะไรอ่ะ ก็มีการประกวดนางงามป่ะเนี่ย
คนเยอะ
มีมั้ย
เยอะมากเลย
อะไรของมันวะเนี่ย เดี๋ยวคุยไปก่อนนะถ่ายวิดีโอก่อนนะ ไปแล้วเหรอโอเคโชคดี เข้าไปดูตรงพานนี่ก่อนนะลูกนะ เป็นพระประธานที่วัดรดน้ำสงกรานต์อยู่ แม่จะรดน้ำป่ะหรือว่าจะรอไปรดไปคนน้อยเนี่ยไป เฮ้ยพายมานี่ แม่บริจาคเขาหน่อย ไม่มีเดี๋ยวเข้ามารถก็ได้ทั้งนั้นอ่ะ ไป
ครับขอเสียงตบมือด้วยครับดังๆครับชอบใจดังๆเลยครับน้องๆน่ารักทุกคนเลยครับ ครับก็จบลงไปครับชุดที่สองครับเซิร์ฟกระติบครับเมื่อกี้มีคนมาซิบถามผมว่าในกระติบมีข้าวเหนียวหรือเปล่าพี่ มีไหมเห็นน้องกำลังหนัก
Oh, you
They are so pretty. And the next performance to be performed is Rabam Phak Tai.
ไปดูไอ้ติดเล็กซิอยู่ตรงไหน
Performance is a traditional dance from Southern Thailand.
ครับผมรายการต่อไปนะครับจะเป็นการโชว์ชุดที่3นะครับ
โอ้คนเยอะดีนะเนี่ย
ชื่อชุดว่าระบำภาคใต้นะครับจะแสดงโดยนักเรียนมรุ่นกลางนะครับ
เดี๋ยวลูกป่ะ
ชุดแรก Amazing นี่รุ่นใหญ่ เป็นรุ่นเล็กแล้วต่อมาระบำภาคใต้เป็นรุ่นกลาง
วันนี้นี่เขาไม่
นะครับของอาจารย์ที่นะครับ ภาคใต้นะครับเป็นการแสดงพื้นเมืองซึ่งมีอยู่หลายจังหวัดทางภาคใต้ของประเทศไทยครับนิยมเล่น
ขายวิดีโอ
พื้นเมืองต่างๆทั่วไปนะครับครับขอเชิญชมเลยครับ ขอตบมือด้วยครับ
อ๋อนี่ไงติดเล็ก ลด50โอ้คนเยอะจังเลย เดี๋ยวพ่อไปดูซิพ่อไปดูซิลูก มีขายอาหารด้วย สวัสดีครับ
น้องปอบมันไม่มีหนังทั้งนั้นเอาเรื่องเดียว
โอ้โหสวยจังเลยจำไม่ได้
ธรรมดาเป็นธรรมดา
เข้ากล้องหน่อยละกันถ้างั้น ลูกชายโตแล้ว เห็นไหม ไม่เคยเจอสิเนี่ย
โอ้ไม่เคยเห็น
เคยเห็นไหมสวัสดีครับ
อุ้ยจำมั่มเลย
<laughs> จำเป็น
จำมั่ม
ตัวใหญ่นะ จริงเหรอ เดี๋ยวมาหาซื้อวิดีโอซะหน่อย ไปเดินเล่นก่อนให้กลับมากันใหม่เนาะ ไปแล้วบอม
จ้ะเจอกันค่ะพี่
ทางลำบาก เออไป ร้านค้าเต็มเลยเนาะ มีข้าวเหนียวหมูย่างด้วย เดี๋ยวค่อยมาซื้อลูก เดินไปเรื่อย
ก็พอไม่ต้องไป
อะไรนะ
ไม่ต้องถ่ายขนาดนั้นหรอก
<laughs> ไม่เป็นไรหรอกให้น้องพายดู แม่กินอะไรกินข้าวเหนียวเหรอนี่ข้าวเหนียว ไม่เอาเหรอ อันนี้มันเป็นไก่สะเต๊ะนี่
ก็ซื้อไก่สะเต๊ะให้น้องพายก็ได้นะ
ใช่ไหม
ไม่เอาอะไร
ขาหมู อันนี้ติ่มซำ ร้านนั้นติ่มซำ แม่ทางนี้หมูปิ้งแม่
ไม่กินเปล่า
ทางนี้ทางนี้ เดี๋ยวพี่ดูทางนี้ก่อน
เองเสียใจด้วย
แม่จะซื้ออะไร
พายกินอะไร
นี่เอานี้ก็ได้อะ
พ่อแม่ไม่ได้เอาเงินพ่อยังไม่เอาเงินให้แม่
ร้านนู้นก็น่ากินมีน้ำด้วย ขายยังไงครับ
ไม้ละสองครับ
ไม้ละสองเธอเอากี่ไม้เธอ
น้องหน่อย
ไม้ละสอง
กี่ไม้ดีคะ10 ไม้เลยไหมคะ
เอา10 ไม้ก็ได้
10 ไม้ไปเลย
นี่นมเย็นเปล่า
ครับตักบาตรจะทำพระครับตักบาตรจะทำพระ
จะสลับแก้วนะ
ขายดีป่ะเนี่ย ขายดีไหม
ดีครับ
ของตามลำไรเยอะ
ไม่เป็นไรละเอาไปเถอะ
เอาข้าวเหนียวได้ไหมคะ
เอาข้าวเหนียว เอา3 ห่อแล้วกันนะ
ข้าวเหนียว3 ห่อนะคะ
ครับ ย่างข้าวเหนียว ถ้าทางอร่อยนะ ฮะ เอาเดินสิไม่เอาจับกล้องไว้หน่อย ครับอย่าบังกล้องนะมองเห็นพ่อหน่อยดิ แม่จะเอาลูกชิ้นลูก แม่กลับมาซื้อ
กินอยู่เรื่อยๆยังหาซื้ออย่างอื่น
เดินขึ้น
จะจุกก่อน
ขอบคุณครับ ไปมานี่มาลูกมา
เอาข้าวเหนียว
เร็ว
ข้าวเหนียวขึ้นมา
Good boy หาซื้อใหม่เนาะ อย่าเดินใกล้เขานะลูก
Running out of money.